สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เขินจังเลย
Genika Channel กับปูปีปุริเยอยู่กับเราวันนี้
ปูปิปุริเยเองค่ะวันนี้ Welcome to Doha, the state of Qatar.
ใช่ค่ะ แล้ว plan คือ
นั่นคือมาร้านกาแฟ
จะมา
แต
แล้ว
่
<laughs> ลืมจอง
ลืมจอง
เข้าไม่ได้ร้านเต็ม
เขาไม่รับ เพราะเราเป็นตัวเชื้อโรคอ๋อไม่ใช่ตึงโป๊ะ
ทำยังไงดีตอนนี้เรากำลังจะแต่จริงๆไอ้
หาร้านใหม่
Ministry อันเนี้ยก็คือ
อืม น้องบิ่มเคยมาหรือยังคะมินิสทรี
หนูเคยมาแล้วแต่ว่าก็ต้องจองอ่ะพี่ปู
ก็ต้องจองอยู่ดีเนาะ
ลองไหม
ได้
ลองเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ
รอบๆบรรยากาศมุชริบ downtown
ก็คือมีแค่เนี้ยเข้ามาแล้ว
เหมือนกันแต่ว่าจะกินแค่เค้ก
ตอนนี้นะคะก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้ว แล้วก็คือไม่ได้จองแต่ว่าตะเกียเหมือน
ฮัลโหล เข้าได้ เพราะเราสวย
เพราะเราสวยไม่เขากระซิบกันว่าเออผู้หญิงอ่ะให้เข้ามาเหอะอะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยเป็นร้านที่คนมากันเยอะมากช่วงนี้ ชื่อร้านMinistry of
Coffee นะคะ
Coffee ซึ่งเนี่ยก็คือเมนู
ดูเมนู
แล้วทำไมหนูได้อันนี้แล้วพี่ปูได้อันที่เป็น iPad อะ
ขอโทษนะบิ่มเราเป็นคนไฮเทค
ไม่ เข้าใจเลย ก็เดี๋ยวถ้าอาหารมาแล้วจะโชว์ให้ทุกคนดู
ค่ะ อ๋อแล้ว
นี
คุณ
่อาหารมาแล้ว อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้คืออัลมอนด์ชายลาเต้นะคะ
แอลมอนด์ชายลาเต้
สีชมพูน่ารักฟรุ้งฟริ้ง
น่ารักฟุ้งฟิ้งเหมาะกับปูปีเบกกี้
เบกกี้
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าสั่งทำไมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพี่ปูอะทำกินอยู่ทุกเช้า
แล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้วนะคะทุกคน
4 โมงเย็นโอเค เดี๋ยวทุกคนจะไปนั่งกินกันก่อนนะ สำหรับราคาเมื่อกี้นะคะ ทั้งหมดก็คือ 119 เรียลก็ประมาณตีเลขกลมๆไปให้ง่ายๆก็
1,000 บาท
1,000 ประมาณ 1,100
1,000 บาทสำหรับ
สำหรับ cafe hopping วันนี้นะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ จบจากคาเฟ่กันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลัง เดินไปตลาดที่นี่ก็คือ
ตลาด
<laughs> ตลาดอะเนาะ
ตลาดใช่ ตลาด local market ของที่นี่นะคะ
ชื่อว่าซูกวาคีฟนะคะ
ซูกวากี
ซึ่งซูกอะ แปลว่าตลาดวาคิฟแปลว่ายืน คือสมัยก่อนมันจะเป็นความรู้ป่ะ
โอ้ จริงปะโอ้ย
ช่วงสาระ
ช่วงสาระก็เข้ามานะคะ
ก็ไม่ชัวร์ว่ามันสลับกันหรือเปล่า แต่ anyway มันแปลว่า
เออ
ตลาดยืนสมัยก่อน
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนมันจะไม่มี
อ่าฮะ
คาเฟ่ไม่มีอะไรอย่างนี้มันจะเป็นขายผลไม้ขาย
อืมอืม อื ม
อาหารสดอ่ะผมหาย
อืมอืม แต่ช่วงนี้ก็คือจะมี
ช่วงนี้ก็คือ
modern หน่อยก็คือจะมีร้านอาหารมาเปิด
มีร้านอาหารมีคาเฟ่
คาเฟ่
โอเค
แต่ความเป็นกลิ่นอายของอาหรับก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่เนาะโอเค
ก็ยังอยู่ ตอนไปสู่ครั้งแรกรู้สึกยังไง
รู้สึกโหตื่นเต้นมากแล้วก็ถ่ายรูปเยอะมาก
<laughs> ใช่
เพราะมันแบบมันเป็นอะไรที่
อ้ายมด
คนเราเอเชียธรรมดาก็คือจะไม่สามารถสัมผัสได้เลยถ้าเราแบบไม่ได้มาที่นี่เนาะ
ถูกต้อง โอเค งั้นเดี๋ยวเราถึงแล้วจะไปถ่ายให้ดูกันค่ะ ตะกี้นะคะ ที่บอกทุกคนไปว่าจะไปตลาด <laughs> ไม่ไปแล้ว
เปลี่ยนใจเร็วมาก อากาศค่อนข้างดีค่ะวันนี้อากาศดีมากค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว
อากาศค่อนข้างดีค่อนข้างหนาวเลย เหงื่อออก
หนาวจนแบบโอ๊ย ขอทิชชู่หน่อยดิ
หนาวหนาวนะคะ ตอนนี้
ชื้นได้หมดแล้วค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนใจพามาดูอีกคาเฟ่หนึ่ง
อืม
ชื่ออาราบิก้านะคะ
อาราบิก้าใช่ถูกต้อง
เป็น ที่โด่งดังทุกคนรู้จักกันดี
ที่นี่ไม่ต้องต่อคิว
น่าจะเป็นอาราบิก้าประเทศเดียวที่ไม่ต้องต่อคิว ขอแค่คลิปเดียว10 วิ
ไม่ต้องแพนมาหากูเลยนะ
แต่เสียงนี่
ไม่เอา กูไม่ถ่าย
นี่เลยค่ะ เป็นอาราบิก้าแล้วก็มีร้านนั่งข้างในด้วย แค่นี้แหละไม่เข้าเหนื่อยวันเนี้ย
อาหารไทยในโดฮา
เอ้ยแต่เราก็ได้มาซุกนะเรามา
เราได้มาซุกสรุปเรานี่ค่ะ นี่คือซุกวาคีฟค่ะทุกคนที่เราบอกว่าเราจะไม่มาแต่เราก็มาแล้ว ตะกี้พูดว่าอะไร ถ้าเรามีร้านอาหารไทยที่โดฮา
เราจะตั้งว่าชื่อร้านระยำกำบอน
ซึ่งทางร้านมีเมนูเดียวที่เอกินก็คือยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเท่านั้นใช่ค่ะ
สั่งได้แค่เผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดปานกลางแค่นี้
แค่นี้เลย
no choice
no choice
เผ็ดกว่านี้ก็ต้องกินคนทำยำแล้วล่ะค่ะถ่ายไว้
ก็ต้อง อันนี้คือเป็นเหมือนแบบ ร้านโยเกิร์ตที่
ร้านที่อร่อยที่สุดใน โดฮาเลย
ร้านที่มีแค่คนไทยและ Asian กินเป็นแบบร้าน่โยเกิร์ต
ใช
mixed berry กับ ใส่กราโนล่าอะไรอย่างงี้นะคะ อะไรนะ อ๋อ ได้พี่ปุ๊ นี่นะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบขายน้ำหอม หัวน้ำหอมมีเยอะมาก แต่โซนนี้จะขายน้ำหอมไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็จะมีแบบร้านรองเท้านะคะ ที่เราเอามาซ่อมได้ เดี๋ยวจะพาไปดู ร้านอาหารโปรดของ พวกเราที่มาบ่อย เราแค่เดินผ่านทางนี้ได้ป่ะวันเนี้ย อันนี้นะคะเป็นร้าน จริงๆมันเป็นแบบพวกกริลเหมือนเป็นอาหารอาหรับิก แต่ว่า พื้นฐานมันคืออาหารร้าน อิรานีนะคะ เป็นอาหารอิหร่าน ไปกัน เสร็จแล้ว ฮัลโหล Thank you. นี่นะคะก็จะมีชิชาแบบนี้ขายทุกร้านเลย หรือว่าบารากุนะคะ ที่บ้านเราเรียกกัน ชุดตำรวจของที่นี่นะคะ
เผ็ดนะ อันนี้จะเป็นมีข้าวสวยชิ้นหนึ่ง แล้วก็ยำวุ้นเส้นพริกกี่เม็ดดี
เอาเป็นแบบเผ็ด
เอาเผ็ดที่สุด
เผ็ดแซ่บๆไม่ต้องสุดๆมากแต่หมายถึงแซ่บ
พอดี
ๆเราเพิ่งทานเสร็จนะคะ
ก็จบวันนี้ไป อย่างเรียบร้อยนะคะ
เย้
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับกับ
ไม่มึงกิน บ๊ายบายค่ะ
ปุ๊ปูริเย่แล้วก็
ฟิลีเอปุริยะ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย